สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook เนาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือว่าคนที่ชอบสตรีมเกมผ่าน Facebook นะคะ แล้วอยากได้คนชมเยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะวิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ที่เราแปะไว้ได้เลยนะคะ เมื่อคลิกลิงก์มาแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลย อ่ะมันก็จะเด้งมาให้เป็นแบบนี้เนาะก็สำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรา และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้กดไปที่ กดมาที่สมัครใช้งานได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครใช้งานก็กรอกชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเราได้สมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะ ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันเลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย ก็จะมีจาก สิบห้า นาทีนะคะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีกันเลยเนาะ สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลย เมื่อเราเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link สตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ เราแค่ ยี่สิบ คนดูก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สอง นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทเอง จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะ ถ้าใครที่ต้องการยอดคนดูเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ ไม่จำเป็นต้องทำตามเราก็ได้นะคะ อ่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลย และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินสำหรับช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึงสาม สี่ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet ช่องทางที่สาม Cryptocurrency และช่องทางสุดท้ายนะคะ ซองอังเปา Wallet นะคะ ตอนนี้ซองอังเปาอยู่ในระบบการทดสอบอยู่นอกก็ยังไม่สามารถที่จะเติมเงินได้นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นของสแกน คิว อาร์ Code Wallet แล้วก็ Cryptocurrency สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของการของบริการก็จะมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย ตรงนี้ก็จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยเนาะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลย ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ และต่อมานะคะในส่วนของติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะมาแจ้งผ่านตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ หรือจะ add ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ ก็จะมีทีม support ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันนะคะ และช่องทางต่อมานะคะ ที่การแนะนำเพื่อนเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าเว็บใช้งานดีมากๆเลย เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ อ่ะและต่อมานะคะที่ซีรีส์หนังจีนเนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานบริการผ่านเว็บแล้วนะคะ ได้มีการซื้อบริการผ่านเว็บครบจำนวน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับชมซีรีส์หนังจีนนะคะ ตลอดชีพเลยนะคะ ตั้งแต่ อ่ะก็จะมีซีรีส์จีนอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกดูได้เลยนะ และซีรีส์จีนที่เรามีให้นะคะ ที่เอ้ยขออภัยค่ะที่ทางเว็บมีให้เนาะก็จะไม่มีโฆษณาคั่นแม้แต่โฆษณาเดียวเลยนะคะ สามารถที่จะลองมาดูกันได้เลยนะคะ อ่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ ได้ยอดผู้ติดตามยอดไลค์ไม่พอนะคะ ได้คอมมิชชั่นด้วย แล้วก็ได้ดูหนังจีนฟรีตลอดชีพด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้คนดู stream ไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ คนดู stream ไลฟ์สดของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ แปด คนนะคะ ก็จะลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะ นี่นะคะ จาก แปด คนแล้ว จาก แปด คนเมื่อกี้นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น สิบ คนแล้วนะคะ นี่ยอดของเราก็จะค่อยๆทยอยขึ้นให้นะคะ จะไม่ขึ้นแบบพึบพับเพื่อไม่เพื่อไม่ให้ เอ ไอ ตรวจจับได้เนาะ จะค่อยๆทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะ เราแปะลิงก์มาให้แล้วสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการดูกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ